สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีว่าดูดวงธาตุไฟวันนี้ ราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนู คนเก่ารู้สึกผิดต่อเราไหมเรามาฟังทำนายดวงความรักของเรื่องของแฟนเก่านะครับคนรักเก่าหรือคนในความสัมพันธ์เก่านี้ เขารู้สึกผิดต่อคุณหรือเปล่า มาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดหมดสามเซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงความรักนะครับของชาวธาตุไฟกับเรื่องของแฟนเก่าและคนรักเก่านี้ เขารู้สึกยังไงกับเรานะครับรู้สึกผิดต่อเราบ้างหรือเปล่า มาเริ่มต้นที่เซตที่หนึ่งเลยครับว่าดวงความรักกับชาวธาตุไฟจะเป็นยังไงนะครับในเซตที่หนึ่งนะครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าเขาเคยตั้งใจนะครับที่อยากจะกลับมารักคุณอีกครั้ง หรือว่ากลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้ง แต่ผมมองว่ากับเรื่องของความรักและความสัมพันธ์แล้วดูท่าทีแล้วจะเป็นไปอย่างยากเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าชาวธาตุไฟเองเนี่ยมีความลับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับหมายถึงการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ มีคนใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิตนะครับเริ่มต้นกับแฟนใหม่ไปแล้ว มีแฟนใหม่เข้ามาเกิดขึ้นแล้ว มีคนคุยใหม่แล้วเลยทำให้คนเก่านะครับเขาอาจจะรู้สึกกับเราลดน้อยลง รวมถึงหมดรักและหมดความรู้สึกดีๆ ไปในชั่วขณะนะครับผมมองว่ากับเรื่องของแฟนเก่าและคนรักเก่านี้ เขามองคุณในทิศทางที่ดีครับแต่เขามองว่าตอนนี้คุณเองเนี่ยได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่ และมีแฟนใหม่มีคนรักใหม่ไปแล้วณเวลานี้นะครับที่สองครับเป็นไงบ้างนะครับ คนเก่ารู้สึกผิดต่อเราไหมนะครับของชาวธาตุไฟนะครับมาดูในเซตที่สองกันเลยครับผมมองว่า สิ่งที่เคยจบกันไปขาดกันไปนะครับหรือว่าแยกทางกันไปแล้วเนี่ยส่งผลต่อใจกับคนทั้งคู่ ไม่ใช่แค่ชาวธาตุไฟอย่างเดียวแต่ส่งผลต่อแฟนเก่าด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าการจากลาและการจบลงเนี้ยแม้เขาจะเป็นคนที่เดินออกไปจากความสัมพันธ์คุณก็ตามนะครับแต่เขาก็รู้สึกว่าเขาเจ็บปวดกับเรื่องความรักเพราะในช่วงเวลาที่คบกันเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องดีๆเนี่ยเกิดขึ้นเลยนะครับนำพาความหนักใจมาให้กับคนทั้งคู่ ปัญหาจุกจิกรบกวนความสัมพันธ์สร้างอุปสรรคสำหรับความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่เยอะนะครับและตัวชาวธาตุไฟเองเนี่ยก็ทุ่มเทเพื่อความรักค่อนข้างที่จะมากนะครับแต่สุดท้ายมันไปไม่รอดเกิดขึ้นนะครับผมมองว่ากับเรื่องของแฟนเก่ากับเรื่องของคนรักเก่านะครับหรือคนในความสัมพันธ์เดิมไม่ใช่แค่เขารู้สึกผิดกับคุณนะครับคุณเองก็รู้สึกผิดกับเขาด้วยเช่นกันเพราะเคยจับมือร่วมกันไว้แน่นมากๆนะครับสำหรับความสัมพันธ์มองทิศทางอนาคตร่วมกันไว้เยอะ แต่สุดท้ายมันก็ไปไม่รอดนะครับเช่นสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับคนเก่ารู้สึกผิดต่อเราไหมของชาวธาตุไฟนะครับราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูนะครับในเซตสุดท้ายนี้ครับบอกอย่างชัดเจนเลยว่าแผลใจที่มันเกิดขึ้นกับคนทั้งคู่มันสร้างบาดแผลค่อนข้างที่จะลึกเลยทีเดียวนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตั้งแต่ในเซตที่หนึ่งแล้วว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมาหาคุณนะครับหรือว่ามองทิศทางการกลับมาหาคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ถามว่าพอเอาเข้าจริงๆจังแล้วเนี่ยชาวธาตุไฟก็ได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่ไปแล้วนะครับหรือว่ามีคนคุยใหม่ มีคนเข้ามาใหม่ มีแฟนใหม่ มีคนในความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้ว เขาเลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้สำคัญมากเท่าที่ควรนะครับแม้เขาจะเป็นคนเดินออกไปก็ตาม แต่เขาก็เป็นคนที่อยากจะเดินกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วย ผมมองว่าการปฏิปต่อซึ่งความรัก หรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปอย่างยากแล้วนะครับโอกาสที่จะกลับไป return กับเรื่องของแฟนเก่าแล้วคนรักเก่าดูท่าทีเป็นไปได้ยาก รวมถึงคนเก่าเองเขาก็ไม่ได้อยากกลับมาแล้วนะครับเพราะว่าใจที่อยากจะกลับมาเนี่ยมันมีไปแล้วแล้วมันจบไปแล้วนะครับก็มองว่าความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุไฟหรือว่าความรักณปัจจุบันของชาวธาตุไฟเนี่ยดำเนินไปอย่างที่ใจ ของชาวธาตุไฟต้องการแล้วนะเวลานี้นะครับรวมถึงแฟนเก่าและคนรักเก่าเขาก็จะไปหากับเรื่องของคนของเขานะครับหรือมีเรื่องของแฟนใหม่และคนรักใหม่ของเขาเองแยกทางกันไปจบลงแบบนั้นนะครับ